ดูเส้นทางท่านผู้ชม ทุลักทุเล ฝนตก ทางก็เลยเฉอะแฉะ ไปทางนี้ เนี่ยดูสิ ถนนมันต่ำทีนี้พอ เอ่อเขาถม มันจะลื่นตรงนี้น่ะ ดูสิ โหไปไหวไปได้ไหมเนี่ย ตัวบ้านน่ะ น่ากลัวจังเลยอ่ะไงดอโต้ เออ เออ ดูเส้นทาง ฝั่งหมู่สิบท่านผู้ชมถนน รอบหมู่บ้านนะคะฝั่งทิศเหนือ มันจะแฉะมากเวลาฝนตกหนักๆแล้วก็ความชื้นของน้ำที่มัน อิ่ม มันก็จะ ซึมมาจากในหมู่บ้านมา ที่จริงมันเป็นถนนกับ ถนนคอนกรีตนะเนี่ยแต่ด้วยความที่มันอยู่ต่ำกว่าพื้น ของบ้านของที่ดินเนาะ ดินมันก็ไหลมาจาก สวนจากที่จากทางแล้วลงมากลบเนี่ย มันจะต่ำตรงนี้ประจำ แล้วก็ ทางก็จะลำบากหน่อย ขับรถก็จะ ลำบากถลายลื่นหน่อย อันนี้วัดนะครับ เรียบวัด อันนี้รพสต เราไปก่อนเลยดีกว่า นี่ถนนเส้นนี้ออกสู่ อำเภอท่าตูมอันนี้เป็นโรงเรียน มามันขอนเมื่อปีที่แล้ว มีแต่น้ำเต็มไปหมดเลยน้ำท่วมจัดเราก็ไม่สามารถ ใช้รถสัญจรไปมาได้น้ำ เต็มไปหมดเลย ท่วมมิด นะครับ แล้วก็ นาแถวๆนี้ก็หมดสิทธิ์ท่วมมิดชิดมิดหมดเลยไม่ได้ข้าวเลยนะครับ นี่เป็นสนามกีฬา ของประจำหมู่บ้านนะครับ สนามใหญ่มากแต่ว่า ตอนนี้ก็มีแต่หญ้าเจ้าชู้ ขึ้นเต็มปกคลุมไปหมดเลย ไม่มีกิจกรรมมาจัดละถ้าจะจัดกิจกรรมใดๆก็ต้องมาตัด เคลียร์ให้มันเรียบดูสิเต็มหมดเลยหญ้าเจ้าชู้อย่าหลงเดินเข้าไปนะเดี๋ยวติดเสื้อผ้าติดกางเกงติด ผ้าแน่นอนเลยค่ะเป็นหญ้าเจ้าชู้